ครับ
ครับ
ว่าเรื่องข้อหาที่โดนจับโดนปรับอะไรนี่เราไม่ติดใจอะไร
ที่
แต่ติดใจที่ว่าเลือกปฏิบัติ คือว่าคนสัญจรไปมาก็เยอะแยะนะครับ แต่ทำไมเลือกเป่าแค่สองคนอย่างเงี้ยครับก็เลยติดใจในข้อนี้แหละครับ
เฉยๆทำไมต้องโดนจับตกใจหมดเลย ทั้งลูกทั้งอะไรอ่ะคิดไม่ถึงว่าจะโดนจับอ่ะ
แล้ว
แกไปไหนถึงโดนจับเลย
ที่เขามารู้ว่าโดนจับตรงไหนอีกยิ่ง
บอก
ติดคุกไหมลุงเอาจริง
ช็อกอีก
ๆ สรุปแล้วไปประกันตัวหรือได้นอนคุกไหมคืนนั้น
มาก็ประกัน
ประกันครับ
ประกันนะคะ
ครับท่าน
เขาไม่นี่หรอก
นายกไปประกันออกมาครับ
อ๋อนายกไปประกันออกมา
ครับ
อันนี้ต้องขอบคุณท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบลตะตุมแกเป็นคนไปประกันสองท่านออกมาครับ อันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านด้วยแล้วกัน
รถก็จอดธรรมดาผมไม่ได้ซูไม่ได้เซ
ลูกรังที่ลูกรังแดงเถือกเลย
นั่นอ้วนก็อยู่ข้างล่างนั่นกระเป๋านั่นรถคันนั้น
นะเฉย
นู่นนะพี่
แหละ
ๆผมก็หัวเราะยิ้ม
ที่เขาหิ้วขึ้นรถ
เนี่ยนะคิรินลูกรังเกาะแดงหมดแล้วนะยังจะเรียกแกตรวจอาวุธอีกโอ้ตาย
อ้วนอะไรก็มีอยู่ในเบาะรถครับ
เนาะ ก็เดี๋ยวต้องฟังทางเจ้าหน้าที่ด้วยเนาะทางผมก็
ครั บ
อันนี้เรา
ก็ไม่เป็นไรหรอก
ก็เนาะ ก็ฟั
ผมก็ไม่
งทางเจ้าหน้าที่ชี้แจงด้วยนะครับเนาะ
ทราบว่าร้านเขา
อันนี้
เขาจุกยังไงวะเขาถึงโพสต์ไป
แต่เรา ครับ แต่เราติดใจแค่ตรงไหนนะที่มัน ทำไมเป่าแค่3 คนนี้
ครับมางงตรงนี้แหละที่พูด
คือนักท่องเที่ยวตั้งเยอะทำไมไม่เป่าอะไร
ครับ
นะครับครับ
เงี้ยทำไมไม่ให้เขาเป่า
ตรวจอาวุธก็ตรวจแล้วแต่ต้องมาเป่าผม3 คนแล้วก็ได้ไปโรงพักได้ไปถึงศาล
ครับ
ที่ไปรถด้วยกันนะ3 คนนะ
เดี๋ยวด่านก็ไม่มีการตั้งตามระเบียบ กฎหมายที่มีไว้
ก็อันนี้ก็ต้อง
ครับในการตั้งด่าน
ถ้าตั้งแบบนี้มาขอตรวจอาวุธไม่ว่าหรอกผม
ครับ ครับ
ไม่ว่าอำนวยความสะดวกให้
ครับครับ
ประชาชนให้ชาวบ้านนักท่องเที่ยวอันนี้ก็
แต่ต้องแต่ตัวนี้ดู
ยินดีด้วย ศาลบอกอย่างนี้ครับ ผมก็ไม่แต่ศาลคุยกับลุงเยอะเหมือนกันเพราะว่า มิลลิกรัมมันน้อยใช่ไหม
ใช่มันน้อยไงมันไม่ถึง
ศาลอธิบาย ถ้า20มิลลิกรัม ลงมา จะไม่จับอันนี้ถ้าลุงมีใบอนุญาตขับขี่
ก็ไม่โดน
ก็ไม่โดนครับ
อ๋อครับ
20ขึ้นถ้ายังไม่ถึง50ถ้าไม่มีถ้าลุงมีใบอนุญาตขับขี่ก็ไม่โดน
อ๋อเป็นอย่างนี้กฎหมายเนาะ
ครับครับ ศาล
นี่นะครับ
แล้วก็คิดดูว่าคนไปเลี้ยงวัวใครจะพกใบขับขี่ไปครับ
พิพากษาวานบอก
ใส่หมวกกันน็อกไปเลี้ยงวัวเลย
ลุงเป็นคนบ้านไหนคะ
ไม่แล้ว
คนในบ้านนี่แหละครับ
ขยองเนาะ
ครับ
ครับ
ก็คือเราหากินอยู่แถวนี้ตลอดเนาะในหมู่บ้านแล้วก็เขื่อนขยองเข้าป่าแถวนี้
ตลอดเลยครับ ก็
ก็คือแกต้องสัญจรทางเนี่ยทุกวันครับผม
ก่อนข่าวเขื่อนแตกก็
อืม
ก็ยังผมมาถูก
เป็นเส้นสัญจร
ผมจะไปรู้ไปทำงานอะไรจะ ส่งตังค์ให้เขาคืนนี่ที่ยืมเขามาครับ ไม่รู้แต่ไปหาปลาพอจะได้โอ้ไม่รู้เป็นปีหา
หาปลาเลย
ลุงลองถามตำรวจเขามีงานอะไรให้ลุงทำบ้างไหมเผื่อเขามีงานให้ลุงทำ
เวลาจะไม่ได้ไง โอ้ไปขอตำรวจก็ตำรวจจับอีกแหละ
เอาอย่างนี้ต้องไปบำเพ็ญประโยชน์ใช่ไหมไปบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ใช่ไหม
เป็กทุกวันด้วย
ศาลบอกไหม
ไม่มีครับ
ครับไม่มีครับ
ไม่มีบอก
อ๋อไม่มีใช่ไหมคะ
อ๋อไม่
ตอนที่ลุงจะไป เลี้ยงวัวใช่ไหมคะ
ครับไปดูวัวครับ
ไปดูวัวประมาณกี่โมง
ก็ผมไปประมาณบ่ายโมงกว่าๆเนี่ยแหละ
ค่ะก็คือไม่เจอด่านใช่ไหมคะ
ไม่เจอด่านครับ
และขากลับลุงกลับมาประมาณกี่โมงคะ
2 โมงยังไม่ถึง3 โมงครับ
เกือบ3 โมงเนาะ
ครับประมาณ2:30อะไรนี่ผม โอ้ไม่ถึงหรอกประมาณครึ่งชั่วโมงนี่แหละก็ ไปดูวัวพอดีแบต
แกไปเอามอไซค์แกด้วยครับ
หมอแบตมันหมดก็เลยจะเอามาชาร์จพอดีตาหลานแกไปเล่นด้วยที่เขื่อนบนอ่ะที่คนเลี้ยงวัวด้วยกันอ่ะแกเอาเราไปฝากบอกว่าหลานเอามาฝากมาว่าเป็กก่อนลุงค่อยไปเขาว่าอย่างนี้
อ๋อ อ๋อ อย่างนี้ต้องเก็บค่าเป๊กกับหลานแล้วเนี่ย
ก็รินคนละสองครั้งพอแล้วตาเดี๋ยวผมจะไปชาร์จแบตก่อนเดี๋ยวเมาไม่ได้ชาร์จแบต
<laughs> สรุปแล้วของลุงนี่แอลกอฮอล์ไม่ถึงเนาะ
ไม่ถึง
เท่าไหร่นะลุง
มันต้อง50
41ครับ
41แต่ลุงโดนในกรณีพรบใช่ไหม
ไม่ผมถามแล้วพี่เขาว่า กรณีไม่มีใบอนุญาต
ไม่มีหมวกกันน็อก
ไม่ได้ติด
ขับขี่ ถ้าเกิน20 มิลลิกรัมก็โดนครับ
แผ่นป้ายทะเบียนแล้วก็
เหมือนกันเขาบอกว่าเป็นเพราะว่าไม่มี
ครับผม
ใบอนุญาตขับขี่
ใบขับขี่ก็เลย
ก็ต้องโดนคดีเมาแล้วขับเหมือนกันครับรวมเมาแล้วขับ
ต้องโดนใบ เมาแล้วขับ มัน ภาพนี้ผมเห็นจำเจครับทุกปี การทำงานของเจ้าหน้าที่สภ.ดมเห็นจำเจทุกปีก็เลยปีนี้ก็
ไม่คิดว่าจะ
ไปเฝ้าวัวให้พ่อมาเพื่อนโทรไปบอกก็เลยเฮ้ยไม่ไหวแล้วว่ะกูเห็นบ่อยเกิน
เหตุการณ์จับเราผิด
เพราะคนแก่คนเฒ่าบ้านเราก็โดนกันไร้สาระครับไร้เหตุผลบางทีก็ไปหาผักหาหญ้า
ตำรวจว่าพ่อ เขาตั้งด่าน
หลายๆคนที่ปีที่ผ่าน มา
ผมไม่
ก็เลยปรึกษากับเพื่อน
คิดว่าแกจะตั้งด่าน
แล้วก็หาช่องทางว่า
เพราะว่าแกบอกว่า
ลองหาสื่อ มาพูดคุยกันดูก่อน เบื้องต้นแล้วก็ค่อยปรึกษากันต่อไปว่า จะทำกันยังไง
ว่า
เพื่อให้มันชาวบ้านได้รับ
พ่อเขาบอกว่า
ความยุติธรรมแล้วก็
ไม่ไปหรอกพ่อจะไปดูวัวพ่อลง
ให้มันอยู่กันอย่างสมานฉันท์เพราะว่าเรา มันหาเช้ากินค่ำอะครับลำบาก ก็เลยอยากฝากถึงผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องได้ดูแลและแก้ไขในส่วนนี้บ้างว่า
ที่ผมติดใจคือตอนเขาตรวจวัยรุ่นที่ลงมา
ให้ชาวบ้าน ลดทุกข์น้อยลงกว่านี้อีก
ตอนที่เขา
ลำพังมันทุกข์อยู่แล้ว <laughs> มันทุกข์เติมเข้าไปอีกโดยเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง
แล้วมีนายตำรวจท่านหนึ่งไปตรวจค้นเด็กอ่ะแล้วผมถามเขาว่าทำไม
ก็ยังไงก็ฝาก ถึงผู้หลักผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องแล้วก็ฝากขอบคุณท่านนายกที่ว่า
เด็กสองคนนี้ถึงไม่ได้เป่า เขาบอกว่า
ไปช่วย
รู้ไหมพวกวัยรุ่นเขาไม่ได้กินมา
ประกัน ลุงสองคนออกมา
พี่รู้ได้ไงเขาไม่ได้กิน
ก็แค่นี้ครับ
ให้ถามผู้ช่วยเลยผมว่าอย่างนี้
สักสองคนไปแล้วอ่ะ
ผู้ช่วยก็มาบอกโอ้ไม่ต้องจับแกหรอกแกไม่จากเลี้ยงวัวจริงๆพอแล้วผู้ช่วยพอแล้วเดี๋ยวจะให้แกเป่า
ปล่อยปล่อยแกเถอะ
ครับ
อย่างนี้
นั่นแหละ
ผู้ช่วยไม่
แล้วก็
พอตอนเขายกขึ้นรถรถเขาก็อยู่ตรงนี้แหละ <laughs> ยกขึ้นรถ
ขับรถนี่
เอาตัวช่วยไว้ก่อน
สภาพนี้เลยครับวันที่มาครับ
นี่แหละ
นี่ครับ
โอเค
นี่ครับกระเป๋า
ใบนี้เลย
ดินลูกรังแดงหมดเลยครับ
ข้าวสารสมุนไพร
เรียกตรวจแอลกอฮอล์นะครับ
อุปกรณ์หากินเนาะ
คุณอาปลานะ
แต่เด็กแว้น
หลักฐานก็มีอยู่
ท่อใบท่อดังอยู่
โอ้
หลังจากตำรวจไปขับกัน ไม่เห็นมีใครโดนจับ อันนี้สงสัยโทษเพราะว่าแหวนมันดังเกินมั้ง
ก็พวกแกสองคน นี้ข้อหาที่โดนจับโดนปรับโดนอะไรไม่ติดใจ
เนาะไม่ขึ้นเนาะ
เนี่ยเป่าอยู่ตรงนี้แหละ ผมยืนค่อมรถอยู่อย่างนี้เป่า เขาว่าลุงไม่ได้เป่าแล้วลุงอมก็คนมันเหนื่อยเนาะเป่าเสร็จว่ายังไม่ได้ให้เป่าอีกผมเหนื่อยผมก็อมไว้แหละจะเป่าอีกนี่ว่าอย่างนี้ ทีนี้งั้นลุงพักก่อนผมก็พักสักพักหนึ่งเขาให้เป่าอีกเป่าก็เหมือนเดิมเขาว่าไม่ขึ้นอีก
ครับ
อีกก็ผมเหนื่อยเนาะ
กี่รอบครับกี่รอบ
สามรอบแล้วก็ผมก็นั่งนานอยู่พอสมควรเขาให้เป่าอีกเป่าอีกโอ้ลุงไม่ได้เป่าแล้วลุงอมเขาว่า
อืม
ก็คนมันเหนื่อยเนาะเป่าปูดเดียวทีนี้ก็ หมดแรงแล้วก็เหนื่อยเนาะสามรอบแล้วเขาบอกไม่ได้ไม่ได้ลุงอมไปเป่าที่โรงพัก ไปเป่าที่โรงพักผมเป่าเหมือนอยู่นี่แหละพูดเดียวได้แล้วลุงแต่กี่มิลลิกรัมไม่รู้เขาไม่ได้บอกไม่ได้แจ้งตรงนั้นเลย นู่นไปเบนไปเห็นในใบเมื่อกี้แหละ
อืมครับ อืม
เขาบอกว่าลุงนี่ลุง
เนาะ
มี41มิลลิกรัมนะ
ว่าชาวบ้านเขาเลี้ยงวัวไว้
นั่นก็เลี้ยงวัวเหมือนกันนั่นแหละ
ข้างเขื่อนเยอะ
นี่เราไปดูวัวป่าวัวอยู่ในป่าเนาะ
ข้างเขื่อนนี่แหละ ข้างเขื่อนครับ
ครับ
ของที่ชาวบ้านมีความสงสัยเกี่ยวกับว่าทำไมตำรวจสภ.ดมถึงได้ไปจุดดังกล่าว เนื่องจากไม่ใช่จุดที่กำหนดว่าเป็นจุดตั้งจุดว.13 นะครับนำเรียนอย่างนี้ครับ กรณีของการตั้งจุดว.43 เนี่ยเราตั้งอยู่แล้ว นะครับ เราตั้งอยู่แล้วแต่ ไม่มีประชาชนที่ดื่มแอลกอฮอล์ผ่านเลยทำให้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่าจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องจัดเป็นชุดเคลื่อนที่เร็ว เพื่อเคลื่อนตัวเข้าไปหากลุ่มที่ฝ่าฝืนกระทำความผิดดื่มเหล้าในขณะขับรถ แล้วไปก่อเหตุ เพราะฉะนั้นสภ.ดมก็เล็งแล้วตรงจุดบริเวณดังกล่าวนี่แหละเป็นจุดที่ มีคนไปดื่มกิน มีวัยรุ่นไปดื่มกิน แล้วก็ขับรถ แล้วก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุ จากการเมาสุรา เราก็เลยจัดชุดเคลื่อนที่เร็วมีสารวัตรเนี่ยไปควบคุมการปฏิบัติเลย ในการไปเป่าไปควบคุมดูแล ไม่ให้มีการกระทำฝ่าฝืนกฎหมายนะครับ อันเนี้ยก็เลยเป็นชุดเคลื่อนที่เร็วในการไปดักจับกลุ่ม นะครับ มีสารวัตรควบคุมการปฏิบัติ มีกำลังทุกฝ่ายไปร่วมปฏิบัติ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายสืบสวน ฝ่ายป้องกันปราบปราม ฝ่ายจราจร จะเห็นได้ว่าก็จะมีตำรวจที่ไม่ได้แต่งเครื่องแบบก็คือฝ่ายสืบสวน มีฝ่ายจราจร มีฝ่ายป้องกันปราบปราม มีสารวัตรควบคุมการปฏิบัติ ในการควบคุม ในการจับกุมคนเมาบริเวณเขื่อนขนาดมอตรงนั้น ครับ